เปาวลีให้เลขเด็ดน้องแสนดีงวดต่อไปมาแล้วให้ดูที่มือกันเอาเอง เดินทางกลับบ้านแล้วล่ะค่ะสำหรับคุณแม่ป้ายแดงเปาวลี พรพิมลหลังจากเพิ่งคลอดลูกสาวคนแรกน้องแสนดีได้ไม่กี่วัน สมาชิกตัวน้อยของบ้านมีแต่คนเอ็นดู โดยเฉพาะซูโม่กิ๊กที่เห่อหลานสาวหนักมาก ก็เพราะว่าหลานเนี่ยถอดแบบคุณปู่มาเป๊ะ ล่าสุดเปาวลีนั้นก็ได้ถ่ายรูปลูกสาวลงโซเชียล พร้อมกับแคปชั่นให้แฟนๆนั้นลุ้นเลขเด็ดงวดต่อไปว่า งวดต่อไปเลขไรดีคะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยแห่คอมเมนต์กันรัวๆ ทายเลยว่าเป็นเลขอะไร เช่น สี่สอง มาแน่แม่เปา นอนสบายเลยยิ้มด้วยน้องแสนดี สี่แปดสอง จัดค่ะงวดนี้ เอ็นดูลูกเอ้ย น่ารักน่าชังมากค่ะ สี่สี่ ให้โชคป้าป้าเหรอแสนดีคนเก่ง สี่สาม น่ารักมากแสนดี หน้าไปเหมือนทางปู่กิ๊กหมดเลยค่ะ สี่ศูนย์ ขอให้มานะคะ แสนดี สี่สองแปด เหรอลูก สี่ห้าสี่สี่ สามหนึ่งสี่ วิ่งสี่เลยค่ะ เอาเป็นว่าใครเห็นเป็นเลขอะไรเนี่ย ก็ขอให้เฮงให้รวยกันทุกคนเลยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ